สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ทักษิณชินวัตร วอนพ่อค้ารายใหญ่ 4-5 เจ้า ที่กักตุนหมูไว้ในห้องเย็นระบายของมาช่วยก่อน 18 มกราคม คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมวงเสวนาใน Care Talk X Care Clubhouse หัวข้อ หมูแพงของแพงค่าแรงถูก ตู่ บงเกินคาด พินาศทั้งประเทศ คุณทักษิณกล่าวในช่วงหนึ่งถึงปัญหาของหมูแพงว่าวันนี้หมูเป็นโรค แม่หมูตาย ฉะนั้นน่ะไม่มีหมูที่จะขุนให้พอตามตลาดบริโภคในเมืองไทย ตอนนี้ในเมืองไทยน่ะมี2อย่างคือระยะสั้นต้องยอมนำข้าวหมูจากต่างประเทศ ระยะยาวคือเร่งเอาแม่พันธุ์หมูมาให้รายเล็ก รายกลาง มาทำเป็นเรื่องเป็นราว ลดต้นทุนให้เงินอุดหนุน ของเก่าที่ตายไปก็ให้เขาซะ ธุรกิจจะได้เดินต่อไปได้ ปัญหาเฉพาะหน้าอีกอันก็คือการกักตุนหมู พอรู้ว่าหมูราคาดีขึ้น ก็มีการกักตุนโดยระบบห้องเย็น ตนนั้นทราบมาว่ามี 4-5 เจ้าที่มีห้องเย็นเก็บหมูได้ 3-4 แสนกิโล กักเก็บหมูได้นานถึง 6 เดือนขึ้นไป ตรงนี้น่ะน่าจะมีการคุยกัน ขอให้ปล่อยของออกมา ในขณะที่เรารอนำเข้า และรอหมูรุ่นใหม่โต ซึ่งจะสรุปได้ง่ายๆดังนี้ 1. ห้ามส่งออก ให้ห้องเย็นปล่อยหมูออกมา 2. นำเข้าหมูจากต่างประเทศ 3. เอาแม่หมูมาให้รายเล็กรายย่อย ช่วยเหลือให้เขาพอใช้ ขณะเดียวกันต้องลดต้นทุน เช่นภาษี อะไรที่ไม่จำเป็น ก็นำออกไปก่อน ผมคิดว่ารัฐบาลน่าจะนำข้อเสนอตรงนี้ไปจัดการ แทนที่จะนำเงิน 1,400 ล้านบาทที่กระทรวงพาณิชย์ ไปซื้อไก่แพงมาขายถูก มันไม่ช่วยอะไรผมว่าเสียดายตังค์เปล่าๆ ความคืบหน้าล่าสุด ปรินาแซะแรง เฉลยเหตุ ประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งซ่อม2เขต เพราะซื้อเก่งกว่า ไม่นานลบก่อนกลับลำ กรณีผลการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 6 จังหวัดสงขลา นางสาวสุภาพรกำเนิดผล หมายเลข 1 พรรคประชาธิปัตย์เอาชนะหมายเลข 3 นายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์พรรคพลังประชารัฐ และการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 1 จังหวัดชุมพร นายอิสรพงษ์มากอำไพผู้สมัครเบอร์ 1 จากพรรคประชาธิปัตย์เอาชนะนายชวลิตอาจหารหรือทนายแดงผู้สมัครสสเบอร์ 4 จากพรรคพลังประชารัฐไปได้นั้น ต่อมาเรื่องดังกล่าวนางสาวปรินาไกรคุปต์สสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ปรินาไกรคุปต์ถึงผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาความว่า เฉลยเหตุผลที่พรรคประชาธิปัตย์ชนะการเลือกตั้งซ่อม2เขตคือซื้อเก่งกว่าค่ะพร้อมติดแฮชแท็ก การเมืองไทยแฮชแท็กประชาธิปไตย 1,000 บาท ความคืบหน้าล่าสุดหัวหน้าป้อมฉุนเอ๋ปารินาโพสต์แซะประชาธิปัตย์ถึงกับสั่งลบโพสต์ออกไป เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 18 มกราคมที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์อีกครั้งหลังโควิด -19 โดยเฉพาะเชื้อโรคโอไมครอนแพร่ระบาดหนักทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยโดยมีรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ จากกระทรวงที่รับผิดชอบซึ่งเป็นการปฏิบัติตามมาตรการ Work from Home ยกเว้นในส่วนของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่วิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากบ้านพักเนื่องจากอยู่ระหว่างการกักตัวภายหลังการเป็นกลุ่มเสี่ยงสัมผัสใกล้ชิดกับนายเดชอิศขาวทองสสจังหวัดสงขลาและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ตรวจพบเชื้อโควิด -19 รวมถึงนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์ที่เข้ารับการกักตัวเช่นเดียวกันในส่วนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากมูลนิธิป่ารอยต่อโดยมีรายงานข่าวจากคนใกล้ชิดเปิดเผยว่าพลเอกประวิตรแสดงความรู้สึกไม่สบายใจกรณีลูกพรรคพลังประชารัฐแสดงความเห็นส่วนตัว โดยการโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลไม่เหมาะสมและการแสดงความคิดเห็นอื่นๆทำให้พรรคเสียหายเสียชื่อเสียงทั้งนี้ได้ตักเตือนลูกพรรคคนดังกล่าวและสั่งลบโพสต์ออกไปแล้วอย่างไรก็ตามพลเอกประวิตรระบุว่าหากเจอกับนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็พร้อมจะแสดงความยินดีที่พรรคประชาธิปัตย์ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งทั้งสองเขตที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดชุมพรเพราะถือว่าการแข่งขันในสนามได้ จบไปแล้วจากนี้ไปนั้นก็พร้อมที่จะร่วมเดินทางทำหน้าที่ทำงานในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมสำหรับลูกพรรค คนดังกล่าวนั้นคาดว่าคือนางสาวปรินาไกรคุปต์ สส.จังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐซึ่งขณะนี้ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส.หลังศาลฎีการับคำร้องปปช.ปมถูกกล่าวหาว่ารุกที่ป่าสงวนซึ่งนางสาวปรินาได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook พาดพิงไปยังพรรคประชาธิปัตย์ หลังทราบผลการเลือกตั้งซ่อมซึ่งต่อมา โพสต์ดังกล่าวได้ถูกลบออกไปจาก Facebook ของตนและให้โพสต์แสดงความยินดีกับพรรคประชาธิปัตย์ที่ชนะการเลือกตั้ง เพราะยังไงก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลความคืบหน้าล่าสุดประชาธิปัตย์สวนธรรมนัสขี้แพ้ชวนตีวอนเลิกว่าคนอื่นลั่นพรรคไม่เคยทำผิดกฎหมาย นายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนในทำนองที่ว่าไม่เคยเห็นการโกงเลือกตั้งซ่อมแบบนี้มาก่อนว่า ร้อยเอกธรรมนัส เป็นผู้ใหญ่ในพรรคพูดแบบนี้น่ะเหมือนขี้แพ้ชวนตีสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดแข่งขันกันตามระบอบประชาธิปไตยมีกกต.กำกับดูแล เรื่องแบบนี้น่ะไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะการเที่ยวกล่าวหาคนอื่นหากมีพยานหลักฐานก็ไปยื่นกกต.เพราะเป็นหน่วยงานที่ดูแลจัดการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมแต่พอแพ้แล้วไปกล่าวหาคนอื่นเสียหายหายแบบนี้น่ะควรเลิกใช้ได้แล้ว ไม่ใช่วิสัยของนักกีฬา ควรระวังคำพูดที่ไปทำให้คนอื่นเสียหายหรือมัวหมอง หรือว่าแพ้แล้วไม่รู้จะอธิบายกับคนอื่นอย่างไรพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ทำอะไรผิดกฎหมายอย่างแน่นอนหากใครทำให้พรรคเสียหายก็จะใช้สิทธิ์ดำเนินการความคืบหน้าล่าสุดพลังประชารัฐแพ้รวด2เขตประชาธิปัตย์คว้าชัยเลือกตั้งซ่อมชุมพรสงขลา 16 มกราคม 2565 สำหรับผลการนับคะแนนเลือกตั้งซ่อมสส.เขต 6 สงขลาอย่างไม่เป็นทางการเมื่อเวลา 19:30 น.ซึ่งนับไปแล้ว80%โดยผลคะแนนนางสาวสุภาพรกำเนิดผล หมายเลข 1 พรรคประชาธิปัตย์ภริยาของนายเดชอิศขาวทองรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มีคะแนนทิ้งห่างหมายเลข 3 นายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์พรรคพลังประชารัฐในพื้นที่รอบนอก ส่วนพื้นที่เทศบาลเมืองสะเดา ซึ่งเป็นฐานเสียงของนายอนันต์ อดีตนายกเทศบาลสะเดาบิดาของนายอนุกูล ผลัดกันแพ้ชนะ รายงานข่าวแจ้งว่าเมื่อเวลา 19:50 น.นางสาวสุภาพรผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ชนะนายอนุกูลผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐโดยเป็นผลอย่างไม่เป็นทางการ ส่วนการเลือกตั้งซ่อมสสจังหวัดชุมพรเขต1ทางเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งได้นับคะแนนทันที ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการปรากฏว่า นายอิสรพงษ์มากอำไพผู้สมัครสสเบอร์1จากพรรคประชาธิปัตย์มีคะแนนนำห่างจากนายชวลิตอาจหาร หรือทนายแดงผู้สมัครสสเบอร์4จากพรรคพลังประชารัฐทำให้ผลอย่างไม่เป็นทางการนายอิสรพงษ์ผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ชนะนายชวลิตผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐด้วยคะแนน 48,981 คะแนนต่อ 32,229 คะแนน